สวัสดีครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่ากุญแจ Honda Jazz GE เราเนี่ยถ้าไม่ย้าย อีโมใส่เนี่ยมันจะสตาร์ทติดไหมอันนี้ไปกัดลายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับเสียบฝั่งนี้ มีสัญญาณขึ้นนะครับ บิด ไฟขึ้นทุกอย่างนะครับ สตาร์ท ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองเสียบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับ ไฟติดครบทุกอย่างครับสตาร์ท ไม่ติดเหมือนกันครับผมเห็นไหมครับว่ารถ Honda Jazz GE เราเนี่ยถ้าไม่มี EMO ในกุญแจไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับลองดูกุญแจแท้กัน บิด ติดนะครับ ขอบคุณครับจากที่เราทำการย้าย EMO ลงกุญแจใหม่กุญแจพับแล้วนะครับเรามาดูกันว่าสตาร์ทติดหรือเปล่า ติดนะครับผมเรียบร้อยแล้วฮะก็คือข้อสำคัญคือ EMO นั่นเองครับขอบคุณครับ